โอเคครับ บุคคลอ้างอิงเนี่ยเรียกว่า reference นะครับ reference person แต่ส่วนใหญ่ HR ใช้คำว่าขอ reference check นะครับอันนั้นพี่ขอสรุปเร็วๆเลยนะครับว่าการสมัครงานนะครับทุกๆ ครั้งเมื่อเรายื่น Resume ไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเขียน reference person ลงใน Resume ของเรา อันนี้ขอให้ทุกคนเคลียร์ก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยเวลาสมัครงาน Resume ปุ๊บใส่ชื่อนามสกุลหัวหน้าเก่าไป ใส่เบอร์โทร ใส่ข้อมูลส่วนตัวของหัวหน้าเก่าหรือเพื่อนร่วมงานเก่าไป อันนี้มันก็เป็นกฎหมายใหม่แหละ มันก็จะมีคำว่า PDPA ด้วยนะครับ มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเขานะครับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ข้อมูลตรงนี้เลยในการสมัครงาน Resume อันนี้เคลียร์กันก่อนนะ แต่ใน Resume ตอนจบนะครับ เราสามารถเขียนได้ว่า reference upon request ก็ได้นะครับ ว่าถ้า you อยากได้ reference เนี่ย สามารถ request ได้นะครับ ดังนั้นการสมัครงานนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ reference person เลย แต่เมื่อมีการสัมภาษณ์งานแล้วนะครับ จนถึงรอบสุดท้าย เมื่อเรามีสัญญาณว่าเขาอยากจ้างเราแล้วเนี่ย ทาง HR นะครับเขาจะขอ reference เรานั่นเองนะครับ ขอรายชื่อ reference person หน่อยนะครับ คนที่เราควรให้คือใครครับ 1 คือหัวหน้างานเก่าของเรานะครับ หรือหัวหน้างานเก่าของเก่าของเราอีกทีนึงนะ แต่เราไม่ควรที่จะให้ reference person นะครับ คนปัจจุบันนะ เช่น น้องทำงานอยู่บริษัทเนี้ยแล้วน้องยังไม่ได้ลาออกนะครับ ทุกคนเริ่มสับสนให้หัวหน้าคนปัจจุบันของเรานะครับ อันนี้ตายเลยนะทำให้เขารู้ว่าเราหางานนะครับ อันนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ให้เป็นคนเก่าก่อนหน้านี้นะครับ แล้วอย่าลืมบอกเขาด้วยขออนุญาตเขาด้วยนะครับ ว่าเราจะขอทำ reference นะครับ ให้ HR โทรหานะครับ อันนี้คือ reference ที่เราควรให้คือหัวหน้าเก่านะครับ และบางครั้งนะครับ อาจจะมีคนเพิ่มเติมอีกคนนึง ถ้าไม่มีหัวหน้าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็น level เดียวกันนะครับ เพราะว่าในบริษัทที่เราสมัครเขาอาจจะอยากเช็คว่า ถ้าเราทำงานที่ไม่ได้กับหัวหน้าเนี่ยทำงานกับเพื่อนร่วมงานจะเป็นอย่างไรนะครับ และสุดท้ายสิ่งที่เบลอยากฝากไว้นะครับ คือการทำ reference นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ดังนั้นการลาออกก็ควรลาออกแบบ professional นะครับ เพื่อให้ไม่ประวัติงานเสียนั่นเอง และมากไปกว่านั้นเนี่ยคือ HR หลาย ๆ บริษัทนะครับเขาก็อาจจะมีการสุ่มนะครับ โทรไปบริษัทเก่าของบริษัทเก่าของเราใน Resume ของเรานะครับ ว่าประวัติเราเป็นอย่างไรก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะว่าเรื่อง reference นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บ relationship ที่ดีไว้นะครับกับที่ทำงานเก่าและหัวหน้าเก่าด้วยนะครับ